เวลาบนโลกนี้ของเอ็มกำลังจะหมดค่ะ แต่ว่าของคุณก็เช่นกัน ถ้าคุณรู้ตัวว่ากำลังจะตาย คุณจะยังทำงานที่คุณทำอยู่ไหมคะ คุณจะยังฝืนทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ เพื่อการหาเงินในอนาคต เพื่อชื่อเสียงในอนาคต เพื่อความสำเร็จในอนาคต โดยที่ปัจจุบันนี้ไม่มีความสุขอยู่หรือเปล่า ลองคิดดูให้ดีว่าทุกคุณรู้ว่าทุกวันนี้คุณกำลังนับถอยหลัง คุณจะยังทำเพื่ออนาคตโดยที่เสียสละปัจจุบันอยู่ไหม Oliver Burkeman ผู้เขียนหนังสือ 4,000 Weeks เนี่ยเขาบอกเราว่าทันทีที่เราลืมตาดูโลก เวลาชีวิตของเราก็นับถอยหลังทันที โดยเฉลี่ยแล้วเรามีอายุขัยประมาณ 80 ปี ดังนั้นถ้าคูณกับจำนวนสัปดาห์ ซึ่งเรามี 52 สัปดาห์ต่อ 1 ปี ก็จะออกมาประมาณ 4,000 สัปดาห์ค่ะ แต่หลายคนเนี่ยมักจะเลื่อนเวลามีความสุขออกไปเรื่อยๆ มักจะเลื่อนเวลาที่เราพอใจในตัวเอง ภูมิใจในตัวเองออกไปเรื่อยๆค่ะ คิดว่าเดี๋ยวพอเงินเดือนมากกว่า 2-3 แสนเดี๋ยวฉันก็พอใจเองล่ะ เดี๋ยวพอมีเงินเก็บสัก10 ล้าน มีบ้านตากอากาศริมทะเล เดี๋ยวก็จะหาเวลากลับไปให้ครอบครัวละ หาเงินซื้อคอนโดริมทะเลก่อนละกัน หรือว่าเดี๋ยวพออีก 2-3 ปีงานหายยุ่งได้โปรโมทแล้วค่อยกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ แต่คิดว่าพ่อแม่เขาจะมีเวลาเหลือรอเรามากแค่ไหนกันคะ เขาอาจจะมีเวลาน้อยกว่าเราอีก เพราะว่าเขาเริ่มนับถอยหลังมาก่อนเราจริงไหมคะ ดังนั้นเราน่าจะต้องคิดใหม่ว่าเราจะใช้ 4,000 สัปดาห์ยังไงให้คุ้มค่าที่เหลือบนโลกใบนี้อ๋อไม่สิ ตัวเอ็มเอง เอ็มเหลือเวลาแค่ 2,000 กว่าสัปดาห์แล้วค่ะ ดังนั้นเราจะใช้ 2,000 กว่าสัปดาห์ยังไงให้คุ้มค่า หลายคนเลือกที่จะเพิ่ม productivity ค่ะ เพราะคิดว่าถ้าเราทำเร็วเท่าไหร่ เราก็จะทำงานได้เสร็จเร็วเท่านั้น แล้วเราก็จะไปถึงความสำเร็จเร็วขึ้น แล้วเราก็จะใช้เวลาที่เหลือไปกับการใช้กับคนรักอย่างคุ้มค่า อาจจะช่วยได้ค่ะ แต่ไม่ทั้งหมด ท่ามกลาง 1 วันพันเหตุการณ์และ fake gurus มากมาย หรือไม่ fake แต่เป็น productivity gurus ที่สอนให้เราทำงานได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลง และความกดดันของสังคมรอบข้าง เราอาจจะกลายเป็นหนูปั่นจักรที่มีชีวิตเพื่อวันข้างหน้า แต่ไม่มีความสุขในวันนี้ แล้วมันไม่ดีตรงไหนล่ะคะ การที่เรามองหาอนาคตทำเพื่อวันข้างหน้า มันก็น่าจะดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ แต่จริงๆแล้วลองนึกสภาพสิคะว่าถ้าเราหาเงินให้คนที่เรารัก เพื่อให้เขามีชีวิตดีในอนาคต แต่ปัจจุบันเราไม่มีเวลาให้เขาเลย ได้แต่บอกว่าหาเงินได้มากเท่าไหร่ แล้วเราก็จะเลิกหาเงิน แล้วเราก็จะใช้เวลาอยู่กับเขา แต่เวลาของเขาก็นับถอยหลังเหมือนที่เวลาของเรา และจริงๆแล้วเราไม่มีทางรู้หรอกค่ะ ว่าเราหรือพ่อแม่จะจากไปก่อนกัน เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้จริงไหมคะ เราทุกคนเนี่ยมีสิ่งที่ต้องทำค่ะ มีสิ่งที่เราต้องทำและมีสิ่งที่เราต้องการทำ needs และ wants มากกว่าเวลาที่เรามีค่ะ แล้วเราก็มักจะโทษตัวเองว่าโอ๊ยเราบริหารเวลาไม่ดี เราช้า เราไม่ได้เรื่อง เราไม่มีประสิทธิภาพ ก็เลยทำให้เราทำทั้งหมดที่เราคาดหวังไม่ได้ to do list ในแต่ละวันเนี่ย ก็ยังทำไม่จบเลยจริงไหมคะ ทั้งที่ลองคิดดูให้ดีว่าถ้าเราทำ to do list หมดแล้ว เราก็จะหาอย่างอื่นมาเติมเพิ่มอยู่ดีค่ะ ดังนั้นเราจะไม่มีวันที่จะสามารถทำได้มากเท่าที่เราต้องการจะทำค่ะ ความต้องการเนี่ยมันไม่สิ้นสุด แต่ว่าเวลาที่เรามีบนโลกใบนี้มันสิ้นสุดค่ะ 4,000 สัปดาห์ ถ้าเรารอจนได้สิ่งที่เราต้องการ มีเงิน 10 ล้านถึงจะพอใจในตัวเอง รอลูกจบป.โทก่อนค่อยมีความสุข วันที่เรามีความสุขเนี่ย มันจะมาถึงในชาตินี้ไหมคะ มันก็อาจจะไม่มาถึง หรือมันอาจจะมาถึงตอนระยะเวลาที่เรารู้สึกว่าเรามีปัญหาอื่นแล้ว อย่างเช่นปัญหาสุขภาพ ก็ไม่มีความสุขอยู่ดี โอลิเวอร์ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกค่ะว่าคนที่เป็น insecure overachiever เขานิยามตัวเองว่าเขาเป็น insecure overachiever คือต้องแยกกันก่อนว่า overachiever เนี่ยก็คือคนที่ประสบความสำเร็จ สามารถทำสิ่งต่างๆได้ในแบบที่สังคมนิยามว่าคนนี้ประสบความสำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีความไม่มั่นคงอยู่ นั่นก็คือ insecure ค่ะ คือในมุมมองของสังคมถึงแม้ว่าเขาจะทำอะไรสำเร็จ แต่ว่าในใจลึกๆของเขาเนี่ยเขาทำสิ่งนั้นไป เพราะเขารู้สึกไม่พอใจในตัวเอง รู้สึกว่าชีวิตไม่ได้มีคุณค่า เขาต้องพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นพิสูจน์ตัวเองจากคุณค่าที่พ่อแม่ให้ หรือพิสูจน์ตัวเองจากสิ่งที่เขาเชื่อว่าเขาสามารถทำได้ ทำให้เขามีชีวิตแบบหนูปั่นจักร ก็คือใช้ชีวิตเพื่ออนาคตและไม่มีความสุขกับปัจจุบันค่ะ แต่ว่าโอลิเวอร์เนี่ยเขาตระหนักได้แล้วค่ะว่าด้วยเวลาและพลังงานที่มีจำกัด เราไม่สามารถทำทุกอย่างที่ต้องการได้ แต่เราสามารถมีชีวิตที่มีความหมายที่น่าพึงพอใจได้ด้วยการทำ 10 ข้อนี้ค่ะ 1. จำกัดจำนวนสิ่งที่เราจะเพิ่ม productivity ให้ตัวเองค่ะ แปลว่าอะไร เราพยายามทำทุกอย่าง อ่านทุกอีเมลจนทำให้ inbox ของเราเป็น zero ของ M คือ Line ให้เป็น zero นะคะ แล้วเวลาที่มีคนส่ง Line มาใหม่ก็จะต้องรีบกดเข้าไปอ่าน เพื่อให้มันกลับมาเป็น zero อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปัญหาก็คือยิ่งเราตอบ Line เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งมีคนส่ง Line มาให้เราเยอะขึ้นเท่านั้น ต่างจากคนที่ดอง Line ค่ะ ดอง Line เป็น 999 บวกเนี่ย คนก็จะเลิกส่ง Line ให้เขาค่ะ เพราะว่าดอง Line เยอะเหลือเกิน ถ้าส่งไปแล้วเหมือนพูดกับผนังจะส่งไปทำไมคะ ก็เลิกส่งจริงไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะ การที่เรารีบทำให้จบเร็วเนี่ยมันก็กลายเป็นทำให้มีคนส่งมาให้เราเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดังนั้นโอลิเวอร์เนี่ยเขาก็เลยแนะนำให้ทำ to do list ค่ะ โดย to do list เนี่ยแบ่งเป็น 3 list ค่ะ 1 คือ open list เขียนทุกอย่างที่อยากทำตลอดชีวิตเลยค่ะ ไม่จำกัด 2 คือ close list ค่ะ จำกัดสิ่งที่จำนวนอยู่ในนั้นได้แค่ 10 อย่างเท่านั้นค่ะ จะเพิ่มสิ่งที่ทำได้ก็ต่อเมื่อสิ่งที่ทำสำเร็จไปแล้วเนี่ยมันถูกฆ่าออกและแทนที่ด้วยสิ่งใหม่ค่ะ 3 pending list pending list เนี่ยคือเรารอคนอื่นตอบกลับมา เรายังทำอะไรไม่ได้ เราต้องรอเท่านั้นค่ะ ดังนั้นเราก็จะไม่รู้สึกกดดันว่าเฮ้ยมีสิ่งนี้ที่เราต้องทำอยู่นะ เพราะจริงๆแล้วเราทำอะไรไม่ได้ค่ะ เราต้องรอเขาตอบกลับมาก่อน เราถึงจะทำต่อได้ ถ้าทำได้แบบนี้เราจะเลือกโฟกัสแต่ละอย่างที่ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อให้ close list ของเราเนี่ยมันมีสิ่งที่เราขีดฆ่าออกได้ และสามารถเติมสิ่งใหม่เข้าไปใน close list ของเราได้ค่ะ แล้วเราก็จะรู้สึกดีที่ทำงานสำเร็จลุล่วงอีกด้วยค่ะ หรือเราอาจจะจำกัดเวลาได้ค่ะ เช่น จะทำงานใน list ให้ได้มากที่สุดจนถึง 6 โมงเย็น พอ 6 โมงปุ๊บ เราจะรีบออกไปวิ่งสวนลุมปั๊บ ก็ได้เช่นกัน เพราะว่าถ้าเราไม่จำกัดเวลาแปลว่าเราจะทำงานไปเรื่อยๆ และเราก็จะละเลยสุขภาพของเรา ไม่ได้ออกไปวิ่ง และสุดท้ายเราก็จะสุขภาพไม่ดี และ to do list ที่เราคิดไว้ว่าเราจะทำทั้งหมดนี่ก็จะไม่ได้ทำค่ะ ในฐานะที่ตัวเอ็มเองจบการเงินมา เป็นผู้ประกอบการและเป็น mentor internal startup ของบริษัทจดทะเบียนหลายแห่ง เอ็มพบว่าจุดอ่อนของผู้ประกอบการในองค์กรก็คือการเงินและบัญชีค่ะ หลายคนคิดว่าจำเป็นจะต้องสายป่านยาวทุนหนาถึงจะสามารถสร้างธุรกิจได้ แต่เอ็มจะบอกเลยว่าคนที่เก่งการเงินสามารถทำได้โดยไม่ต้องมีทุนหนาค่ะ แล้ววันนี้คุณก็จะได้เรียนรู้สิ่งเหล่านั้นผ่านคอร์ส Finance for Entrepreneurs ใน Conical X แล้วพบกันในคอร์สนะคะ ข้อ 2 ค่ะ โฟกัสแค่ 1 งานและ 1 อย่างส่วนตัวค่ะ ทำจนกว่าจะเสร็จ แล้วค่อยทำอย่างถัดไปค่ะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะอยากเริ่มหลายโปรเจกต์ในเวลาเดียวกัน เพื่อคลายความกังวลว่างานนั้นยังไม่ได้เริ่มลงมือเลย งานนี้ก็ยังไม่ได้แตะด้วย อุ้ยจะถึงเวลา deadline แล้วเราจะทำไม่ทันหรือเปล่านะ แต่ว่าเมื่อเห็นความคืบหน้าของโปรเจกต์ที่เราโฟกัสอยู่ เราก็จะรู้สึกดีขึ้นและรู้สึกว่าความกังวลของเรามันคุ้มค่าค่ะ แทนที่จะสลับงานไปไปมาๆแล้วไม่คืบหน้าสักอย่าง ทั้งนี้บางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะไม่สามารถเลื่อนเวลาออกไปได้ เช่น จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่างวดบัตรเครดิต หรือค่าภาษี หรือแม้กระทั่งการรับลูกจากโรงเรียนค่ะ แต่อย่างน้อยการจำกัดจำนวนที่จะทำหรือจำกัดเวลาเนี่ยมันก็ช่วยให้เราโฟกัสกับสิ่งที่เราเลือกจะทำตรงหน้าได้ดีขึ้นค่ะ แล้วมันก็จะทำให้เรามี progress มีความคืบหน้าและมีความพึงพอใจกับความคืบหน้าของเราได้ค่ะ ถ้าฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยก็ฟังคลิปนี้จนจบนะคะ โฟกัสกับคลิปนี้ไปก่อน อย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เอ็มด้วยนะคะ แล้วก็ข้อ 3 ค่ะ ตัดสินใจไว้ล่วงหน้าเลยค่ะ ว่าจะล้มเหลวเรื่องอะไร โอ้ ล้มเหลวเหรอคะเอ้ยฟังดูแปลกๆหรือเปล่า คุณเอ็มพูดผิดหรือเปล่า ไม่ค่ะ เอ็มพูดถูกแล้วค่ะ ยังไงในชีวิตนี้ เราก็ต้องล้มเหลวบางเรื่องจริงไหมคะ เอ็มเนี่ยล้มเหลวมาหลายเรื่องแล้วค่ะ ดังนั้นเราซึ่งมีเวลาและพลังงานจำกัด แต่สิ่งที่เรามีในใจ to do list ที่เป็น open list อะค่ะ มันไม่จำกัดจริงไหมคะ เราก็ต้องเลือกไปเลยค่ะว่าเราจะล้มเหลวเรื่องอะไร เพื่อที่จะไม่ให้ไปล้มในเรื่องที่เราไม่อยากจะล้ม ไปล้มในเรื่องที่สำคัญกับชีวิตเราค่ะ พอเราคิดไว้แล้วว่าเราจะ fail แน่ๆ เราจะได้ไม่ซ้ำเติมตัวเองเวลาที่ทำพัง ก็เราไม่ได้ใช้ความพยายาม ไม่ได้ใช้เวลากับมันเลย มันจะล้มก็ไม่ได้แปลกอะไรจริงไหมคะ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีความสามารถสักหน่อย เราก็เอาเวลาที่เดิมจะไปทำสิ่งนั้นเนี่ย ไปทำสิ่งที่สำคัญกว่าค่ะ คือเอ็มรู้สึกว่ามันคือการจัด priority ให้ความสำคัญของบางสิ่งบางอย่างในชีวิตใหม่ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะต้องใช้เวลาในการทำความสะอาดบ้านเนาะ เราก็รู้สึกว่าเราต้องถูบ้านทุกวันอะจะได้สะอาดเอี่ยมอ่อง แต่ว่าเราเอาเวลาถูบ้านวันละ1ชั่วโมงเนี่ยไปเรียนทักษะใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่น ภาษาที่3 เพื่อให้ช่วยหางานใหม่ได้ดีกว่าเดิมเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราก็หมักหมมไปเลยนะคะ 1 ชั่วโมงเนี่ยคูณ 365 วันเป็น 365 ชั่วโมงต่อปี ก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ คือเอาแค่ทำความสะอาดสัปดาห์ละครั้งอ่ะก็อาจจะเพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องสะอาดเอี่ยมอ่องขนาดนั้นก็ได้ มันก็ยังอยู่ได้ แล้วก็มีสุขอนามัยที่ดีนะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าสมมติว่าเรายังยืนยันว่าเราจะทำความสะอาดบ้าน 1 ชั่วโมงต่อวันทุกวันเลยเนี่ย เราก็อาจจะได้บ้านสะอาดค่ะ แต่ว่าติดแหงกกับงานที่ไม่อยากทำแทน อันนี้อาจจะไม่ใช่ 4,000 weeks ที่เราต้องการหรือเปล่านะ เอ็มรู้สึกว่าการจัด priority แบบนี้ค่ะ ก็อย่างเช่นคนที่บอกว่าอยากได้ work life balance มันไม่ใช่ว่า 50% ทุกวันตลอดเนาะ เพราะว่าถ้าเรา 50% ทุกวันตลอดเนี่ย ออกจากงานตรงเป้ง แปลว่ามันจะมีคนที่รับงานอื่นที่ท้าทายกว่างานที่เราทำอยู่ได้ แล้วเขาก็จะก้าวหน้าไป และสุดท้ายเราก็อาจจะต้องโดนออกจากงานจริงไหมคะ แต่ว่ามันคือการที่เราจะทุ่มเทกับโปรเจกต์ที่สำคัญ ตอนนั้นก็คือ work อย่างเดียวเลย 100% เสร็จแล้วหลังจากนั้นพอโปรเจกต์สำเร็จแล้ว เราก็ลาพักร้อนไปเลยเป็นสัปดาห์ค่ะ อันนี้ก็ life อย่างเดียวเลย 100% อันเนี้ยน่าจะเป็น definition ของ work life balance ที่ทำให้เรายังก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้อยู่ค่ะ ข้อ 4 ค่ะ มองสิ่งที่เราทำสำเร็จไปแล้วมากกว่าสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราติดหนี้อะไรบางอย่าง เราก็ต้องรีบทำทุกอย่างให้ productive ที่สุด เพื่อที่จะแก้หนี้เหล่านั้น ใช้หนี้คืนนะคะ มันเหนื่อยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอะเริ่มต้นที่กระดาษเปล่า เปลี่ยนจาก to do list เป็น done list ก็คือเราเริ่มต้นกระดาษเปล่าเนี่ย คือเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมคะวันนี้ แต่ว่าถ้าเราทำอะไรเสร็จแล้วเราก็เขียนลงไปค่ะ ว่าอันเนี้ยคือเราทำเสร็จแล้ว แบบเนี้ยก็จะทำให้เรารู้สึกดีค่ะว่าเฮ้ยเรามีอะไรที่เราทำเสร็จไปแล้วบ้าง อาจจะกดดันน้อยกว่าเดิม เพิ่มเติมคือแล้วแต่คนชอบ เพราะว่าตัวเอ็มเองเนี่ยเอ็มฟินกับการขีดฆ่า to do list ค่ะ ดังนั้นถ้าใครที่ฟินกับการขีดฆ่า to do list ใช้ done list อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และทั้งนี้มันก็จะมีวันที่เราทำอะไรไม่เสร็จสักอย่างค่ะ ดังนั้นโอลิเวอร์เขาก็เลย suggest ค่ะว่าการที่เราจะเขียนว่าเราทำอะไรเสร็จไม่จำเป็นต้องเป็นของสำคัญก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น เราเก็บที่นอนตอนเช้าเสร็จ อย่างเงี้ยเราก็เขียนได้เหมือนกันค่ะ เพราะเราไม่จำเป็นจะต้องโพสต์ทุกอย่างลงโซเชียลมีเดียจริงไหมคะ เอ็มนึกถึง gratitude journal ค่ะ ที่ให้เราเขียนเรื่องดีๆ เมื่อสิ้นวัน พอสิ้นวันแล้วเนี่ย เราเขียนว่าวันนี้เราขอบคุณเรื่องอะไร มีเรื่องอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดีๆ มันจะช่วยให้สมองเราเนี่ยหันไปโฟกัสเรื่องดีๆ แล้วก็ออกจากเรื่องลบๆ เพราะว่าโดย nature ของสมองเนี่ยมักจะคิดเรื่องลบก่อนค่ะ เพื่อให้มนุษย์เราคงเผ่าพันธุ์ได้และอยู่รอด อันนี้ก็เช่นเดียวกัน done list เนี่ยจะช่วยให้เราไปโฟกัสถึง task ที่เราทำสำเร็จไปแล้ว รู้สึกดี รู้สึกว่า accomplish รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จในวันนี้ แทนที่จะรู้สึกว่าโอ้โหมีงานค้างเต็มเลย to do list เพียบที่ยังไม่ได้ขีดฆ่าออก ดังนั้นเราก็ลองคิดดูค่ะว่าเราเหมาะกับ to do list หรือ done list มากกว่ากันค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ อย่าเผือกเรื่องของคนอื่นให้มันมากนะค่ะ คนไทยเนี่ยชอบใส่ใจจริงไหมคะ แต่ปรากฏว่าข่าวที่ดังเนี่ยมีข่าวชาวบ้านทั้งนั้นเลย ถามว่าด่วนดาราสองคนเลิกกัน มันเกี่ยวกับเราตรงไหนคะ คือดาราสองคนเลิกกันเขาเป็นญาติโกโหติกาของเราหรือคะ มันก็อาจจะไม่ใช่จริงไหมคะ ดังนั้นการที่เราใช้เวลาและพลังงานไปกับเรื่องชาวบ้าน มันทำให้เราใช้ 4,000 สัปดาห์ของเราไม่คุ้มค่าค่ะ โซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะทำให้เรา distract มากๆเลย ไปสนใจเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้น หลายเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องชาวบ้าน หลายเรื่องดูเป็นเรื่องใหญ่ที่เราควรจะใส่ใจ อย่างเช่น สิทธิมนุษยชน หรือว่าการเมือง ใครบอกว่าการเมืองไม่เกี่ยวกับเรา ถ้าการเมืองดีป่านนี้ประเทศก็ไปถึงไหนแล้ว โอเค ใจเย็นก่อน เอ็มเข้าใจค่ะ แต่ว่าถ้าเราสนใจการเมืองจริงๆ เราควรจะโฟกัสกับมัน และไปทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงบางอย่างจริงไหมคะ ไม่ใช่แค่ถ่ายโซเชียลมีเดียเสร็จแล้วก็ไปคอมเมนต์เถียงกับคนที่เขาเป็นคนต่างสีกับเรา ถ้าเราทำแค่นั้นแล้วคุณคิดว่าการเมืองมันจะดีขึ้นไหมล่ะ มันก็คงไม่ดีขึ้นจริงไหมคะ ดังนั้นแทนที่เราจะเอาพลังงานเอาเวลาไปเถียงกับคนที่อยู่อีกสีหนึ่งเนี่ย เราก็เอามาโฟกัสที่อย่างอื่นที่เราต้องทำดีกว่าค่ะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนจริงๆ ไปนู่นเลยค่ะ ไปหาพรรคการเมืองหรือไม่ก็คือทำอะไรสักอย่างที่โฟกัสกว่านี้ ไม่ใช่แค่ไถโซเชียลมีเดียเราไปเถียงกับคนอื่นนะคะ ถ้าสมมติว่าอย่างสิ่งที่เอ็มคิดว่าสำคัญเนี่ย เอ็มบอกเลยว่าเอ็มก็จะเข้าไปดูว่าเขารณรงค์อะไร แล้วไปลงชื่อค่ะ อย่างเช่นลงชื่อใน change.org พอลงชื่อเสร็จเอ็มก็จะแชร์ในโซเชียลมีเดียว่าโอเค เชิญชวนให้คนอื่นไปลงด้วยกัน หลังจากนั้นเอ็มปิดเลยค่ะ จบ ไม่สนใจแคมเปญนั้นแล้วค่ะ เอ็มไปทำอย่างอื่น ในชีวิตที่มี to do list 10 อันนะคะ คือมันยังเหลือ 9 อันอยู่เลย แล้วมันจะหมดวันแล้ว จะทำยังไงดี ก็ต้องไปทำให้มันเสร็จจริงไหมคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ต่อให้เราใช้เป็น done list กระดาษของเราก็อาจจะว่างเปล่า มีอยู่อย่างเดียวคือแปรงฟันตอนเช้า อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมกับการใช้ 4,000 สัปดาห์ของเราให้คุ้มค่าจริงหรือเปล่าคะ ข้อ 6 ค่ะ เราเลือกเครื่องมือที่ทำได้อย่างเดียว ไม่ใช่ smart จุดๆๆพอมันเป็น smart อย่างเช่น smartphone เนี่ย เราก็จะโดน distract ค่ะ เราบอกว่าเราอ่านหนังสือนะ เราอ่าน PDF อยู่ในแท็บเล็ต เราอ่านอยู่ใน iPad แต่เกิดอะไรขึ้นคะ อ่านอ่านไปสักพักอ้าว Facebook มี notification ขึ้นมา TikTok มี notification ขึ้นมา เป็นไงคะ เราก็ distract เราก็ไปทำอย่างอื่นแทน เราก็ไปเล่นโซเชียลมีเดีย หนังสืออ่านจบไหมคะ ไม่จบค่ะ ยากมากเลยที่จะอ่านหนังสือจบ ถ้าอยู่ใน iPad แต่บอกเลยนะคะว่าถ้าเป็นหนังสือที่เป็นหนังสือแบบ physical จริงๆอ่ะ เปิดทีละหน้า เอ็มสามารถอ่านจบได้ในครั้งเดียว โดยที่มีแบบไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำเลยก็ได้ เพราะว่ามันไม่มี notification ไง แต่ในขณะที่อ่านในมือถือเนี่ย อ่านแป๊บเดียวค่ะ เกิน 8 บรรทัดก็คือมี notification ต้องไปดูแล้วค่ะ ทั้งที่เรื่องที่อ่านในมือถือน่าสนใจกว่าในหนังสืออีกนะ แปลกไหม เพราะว่ามันโดนดีไซน์มาเพื่อที่จะ hook เราอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นเราก็เลยควรจะใช้ tools ที่มันทำได้อย่างเดียว อย่างเช่น ถ้าอ่านหนังสือแล้วใช้ tools เนี่ยก็คือ Kindle Kindle เนี่ยทำได้อย่างเดียวคืออ่านหนังสือเนาะ อย่างอื่นก็คือไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครอ่าน Kindle ที่เป็นขาวดำด้วยแล้วเนี่ยทำอย่างอื่นเนี่ยไม่ถนัดแน่ๆนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเราใช้มือถืออยู่แล้วล่ะ โอลิเวอร์เนี่ยเขาแนะนำว่าให้ลบโซเชียลมีเดียแอปค่ะ ออกจากมือถือ ซึ่งยากเนาะ <laughs> เขาบอกว่าถ้าลบโซเชียลมีเดียแอปแล้วเนี่ยทำให้การเข้าถึงโซเชียลมีเดียมันยากขึ้น เราก็ลำบากในการล็อกอินใช่ไหมคะ เพิ่ม friction พอเพิ่ม friction แรงเสียดทานเนี่ยก็ทำให้เราแบบไม่ค่อยอยากจะเข้าโซเชียลมีเดียเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มันก็จะไม่มี notification รวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งคือเปลี่ยนจอมือถือให้เป็นสีขาวดำค่ะ ขาวดำจะได้ทำให้มันดูน่าเบื่อ จะได้เปลี่ยนจาก toy เป็น tools คือไม่ใช่เป็นของเล่นสีฉูดฉาดที่มันน่าเล่น เป็นเครื่องมือที่เราเอาใช้เพื่อทำงานจริงๆนะคะ เอ็มยังใจไม่เด็ดพอนะคะ เคยลบแอปแล้ว แล้วก็ขวนขวายไปเข้าทาง Google Chrome อยู่ดี เสียเวลามากกว่าเดิมอีกสุดท้ายก็เลยปิด notification เฉยๆค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็จะได้ไม่รู้สึกถูกเรียกตลอดเวลา เวลาที่มีคนมากดไลค์กดคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเวลาเมื่อไหร่ก็ค่อยเข้าไปอ่านเข้าไปตอบคอมเมนต์ค่ะ ไม่ใช่ไม่ตอบนะคะ ตอบค่ะ สามารถคอมเมนต์ได้ค่ะ ข้อ 7 ค่ะ มองหาอะไรใหม่ๆในกิจวัตรประจำวันค่ะ ตอนเด็กๆเนี่ย อะไรก็ใหม่ไปหมดแหละ เพราะประสบการณ์ในโลกใบนี้ของเราน้อยจริงไหมคะ อะไรก็น่าตื่นเต้นไปหมด แต่พอเป็นผู้ใหญ่ เราก็เริ่มทำอะไรแบบเดิมๆค่ะ ถ้ายังสามารถไปหาประสบการณ์ใหม่ๆได้ ใช้เวลาไปเที่ยวที่ใหม่ๆ ก็ช่วยให้เรากระปรี้กระเปร่าได้มากค่ะ แต่หลายคนเนี่ยก็มีภาระนะคะ ต้องทำงาน ต้องดูแลพ่อแม่ ต้องเลี้ยงลูกอีก แล้วใครจะมีเวลาไปที่ exotic places ใครจะไปมีเวลาผจญภัยเรื่องใหม่ๆตลอดเวลา เราก็เลยมักจะใช้เวลาไปกับกิจวัตรประจำวันเดิมๆ อย่างเช่น การเดินทางไปทำงาน แต่แค่การเดินทางไปทำงานเนี่ย เราก็สามารถมองหาสิ่งใหม่ได้แล้วค่ะ โอลิเวอร์เนี่ยเขาก็แนะนำให้เราหาเส้นทางใหม่ๆในการไปทำงาน ซึ่งถ้าใช้ Google Map ตลอดเวลาก็อาจจะเป็นเส้นทางเดิมๆเนาะ เราก็อาจจะไปเส้นทางใหม่ แล้วก็แวะร้านกาแฟที่เราไม่เคยแวะ แค่นี้ก็เป็นการเพิ่มประสบการณ์ใหม่ให้เราได้แล้วค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือคิดซะว่าวันนี้คือวันสุดท้ายละที่ฉันจะได้ขับรถคันนี้ เราก็จะสัมผัสถึงรถคันนี้ความสวยงามที่เราไม่เคยจับมาก่อนเลย หรือเราคิดว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะมากินร้านอาหารคน ป้าคนนี้ เราก็รู้สึกว่า พริกน้ำปลานี่มันหอมมากเลยนะ เราไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลย เป็นต้น มันจะทำให้เรามีโมเมนต์ที่น่าจดจำและจดจำไปได้นานกว่าเดิมถึง2เท่าตัวค่ะ ดังนั้นลองใช้พฤติกรรมในการสังเกตรายละเอียด สังเกตสิ่งเล็กๆระหว่างทางนะคะ ลองชมนกชมไม้บ้าง แต่ว่าอย่าให้เลยเวลาเข้างานนะคะ ถ้าเป็นกรณีนั้นเนี่ยก็อาจจะลำบากใน 4,000 weeks ของเราเหมือนกัน แต่การใส่ใจรายละเอียดจะช่วยให้เรามีโมเมนต์ดีๆ และรู้สึกว่านี่คือ day one คือสิ่งใหม่ที่เราเพิ่งเคยเจอ เราอาจจะค้นพบสิ่งใหม่ ความพอใจที่เราไม่เคยพอใจมาก่อนเลยก็ได้ค่ะ ข้อ 8 ค่ะ 8 แล้วค่ะ จาก 10 ข้อนะคะ เมื่อเจอความขัดแย้งให้เราสงสัยใคร่รู้ค่ะ แทนที่จะตั้งป้อมค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะ คุยกับ แฟนของเราเรื่องการไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่ง สมมุติว่าเราอยากไปเที่ยวทะเลแล้วเขาอยากไปเที่ยวภูเขาเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าโอ้ยฉันจะต้องเถียงให้ไปเที่ยวทะเลให้ได้ เพราะว่าลูกเนี่ยชอบเล่นน้ำทะเลใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าในความเป็นจริง พอเราคิดแบบนั้นมันก็จะทะเลาะกันค่ะ แต่ถ้าเราสงสัยใคร่รู้ว่าทำไมเขาถึงอยากไปภูเขา ทำไมเขาถึงคิดว่าไปเขาค้อดีกว่าไปหัวหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะถามคำถามค่ะแล้วก็ไม่ตั้งป้อมเพราะเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าใจกันมากขึ้นเผลอๆเราอาจจะโน้มน้าวให้เขาไปทะเลกับเราหรือเราอาจจะเข้าใจและเห็นด้วยกับเขาว่าไปเขาค้อดีกว่าหัวหินก็ได้ค่ะดังนั้นในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามเนี่ยที่เรามักจะคาดหวังให้คนอื่นพูดแบบที่เราต้องการทำแบบที่เราต้องการเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นความสงสัยใคร่รู้ค่ะถ้าเราไม่พยายามควบคุมสิ่งที่เขาพูดหรือทำเราก็จะไม่ผิดหวังค่ะโอลิเวอร์บอกว่าให้เปลี่ยนความคาดหวังเป็นความอยากรู้อยากเห็นเพราะพอเราสงสัยอยากรู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อไปเราจะไม่คาดหวังค่ะแต่ว่าเราจะโฟกัสที่ความเข้าใจเขามากกว่าซึ่งแน่นอนว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นค่ะเพราะเรารับฟังกันมากขึ้นและเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองข้อ9ค่ะข้อ9แล้วนะคะ อยากทำอะไรดีๆให้ทำเลยค่ะอย่ารอค่ะเช่นการบริจาคเงินการติดต่อเพื่อนเก่า ก็ไม่ได้หมายความว่าติดต่อเพื่อไปขายตรงนะคะหมายถึงว่าติดต่อเพื่อที่จะ catch up กันจริงๆเนี่ย ถ้าอยากขอบคุณใครให้พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์เลยค่ะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์นะคะกดไลค์กด subscribe เพราะว่าอย่ารีรอค่ะถ้าอยากทำอะไรดีๆนะคะ ถ้ารอให้ว่างพอเนี่ยรอเวลาที่ perfect ที่สุดเราจะไม่ได้ทำค่ะ แน่นอนคำขอบคุณของคุณเนี่ยถ้าสมมติว่ามัน well crafted เขียนมาจากใจแล้วเขียนอะไรมาเยอะมากเนี่ยมันก็คงดีค่ะแต่สุดท้ายถ้าเรารอเวลาที่จะ craft คำขอบคุณยาวๆสุดท้ายเราจะไม่ได้ส่งคำขอบคุณเลยตั้งแต่ต้นดังนั้นการที่เราส่งคำขอบคุณแค่สั้นๆเนี่ยดีกว่าไม่ได้ส่งไปเลยค่ะ เราก็เลยควรจะลงมือทำเลยจากหนังสือ The Power of Regret แดนพิงค์เขาบอกว่าคนใกล้ตายเนี่ยเสียใจสิ่งที่เขาไม่ได้ลงมือทำที่สุดไม่ใช่สิ่งที่ทำแล้วผิดหวังไม่ใช่ความรักที่โดนปฏิเสธแต่เป็นความรักที่ไม่เคยบอกออกไปเลยค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกดีกับใครถ้าเราอยากขอบคุณใครบอกเขาไปเลยค่ะอย่าเสียเวลาอย่ารอเวลาเพราะว่าเราอาจจะไม่มีเวลาที่ได้ขอบคุณนั้นแล้วอย่าลืมว่าเรามีเวลาแค่ 4,000 สัปดาห์อยู่บนโลกใบนี้ค่ะและข้อสุดท้ายค่ะข้อ 10 ฝึกการไม่ทำอะไรเลยค่ะแล้วก็อยู่กับความคิดของตัวเองให้ได้บางคนก็ใช้วิธีนั่งสมาธินะคะ โอลิเวอร์เนี่ยเขาพูดถึงการมองภาพศิลปะค่ะ ลองนึกถึงเราไปพิพิธภัณฑ์ศิลปะสิคะแล้วเรามองแค่ภาพภาพเดียวใช้เวลา3ชั่วโมง อึดอัดไหมคะ ห้ามเล่นโซเชียลมีเดียห้ามเล่นสมาร์ทโฟนห้ามไปเข้าห้องน้ำยกเว้นเวลาสั้นๆนะคะ คนส่วนใหญ่บอกเลยว่าทนไม่ได้ค่ะ มีคนบอกว่าถ้าให้เครื่องช็อตไฟฟ้าฉันมาเนี่ยฉันยินดีจะช็อตตัวเองมากกว่าที่จะนั่งเฉยๆค่ะเพราะว่ามันอึดอัดมาก คนเราเนี่ยเหมือนถูกโปรแกรมมาให้ take action พอไม่ทำอะไรก็เลยอึดอัดมากค่ะ ขนาดเวลาที่เรารอ BTS รอ MRT รอรถเมล์หรือแม้กระทั่งรอลิฟต์แค่แป๊บเดียวเนี่ย เรายังต้องหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาถ่ายเลยจริงไหมคะ ก็คือการที่เราไม่คุ้นกับการรอเฉยๆ และอยู่กับความคิดของตัวเอง เพราะว่าเราจะเริ่มฟุ้งซ่านค่ะ การไม่ทำอะไรเลยเนี่ยสำคัญยังไง โอลิเวอร์เขาบอกว่าถ้าเราต้องอยู่กับการทำอะไรตลอดเวลา แปลว่าเรามักจะเลือกสิ่งที่เราทำด้วยความรีบเร่งค่ะ และมักจะเลือกผิดค่ะ เลือกสิ่งที่เราไม่ควรทำเช่นไถโซเชียลมีเดียแล้วมีอารมณ์โกรธอารมณ์เศร้าไปกับเรื่องที่เราไม่ควรแคร์เป็นต้น 4,000 สัปดาห์เราต้องใช้อย่างคุ้มค่า ไม่ใช่สักแต่ว่าจะเพิ่ม productivity ถ้าใครที่อ่านหนังสือเล่มนี้ ฟังคลิปนี้จบแล้ว หรือว่ายังไม่ได้อ่านแต่ฟังแล้วได้อะไร หรือไม่เห็นด้วยตรงไหน คอมเมนต์มาคุยกับเอ็มหน่อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เอ็มทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไป แล้วเจอกันใน Career Q&A episode หน้าค่ะ